สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านเฮงเฮงวิลล์ 4ค่ะ อยู่หลังอนามัยโคกหม้อ-ปากแรตนะคะ บ้านโป่งราชบุรี วันนี้เราจะพามาดูบ้านตัวอย่างของโครงการนี้นะคะ แล้วเราจะไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ค่ะสำหรับโครงการหมู่บ้านเฮงเฮงวิลล์ 4นะคะ เราเป็นบ้านเดี่ยวมีที่ดินเริ่มต้นที่ 60 ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 120 ตารางเมตรค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ห้องทานข้าวในตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ห้องรับแขกได้เลยค่ะ เราอยู่ตรงนี้กันแล้วมาจะเห็นว่าจะมีโซฟา มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ความสูงของ เพดานนะคะอยู่ที่ 2.8 เมตรนะคะ นี่ นะคะ เรามากันที่ห้องกินข้าวนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้าง และสามารถดัดแปลงเป็นแล้วแต่ในสิ่งที่เราชอบเนาะ หรือว่าจะมีเป็นห้องครัว indoor ก็ได้นะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีค่อนข้างเยอะเป็น L shape เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะ ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ มีพื้นที่ space มีเป็นที่อาบน้ำ เป็นแบบ shower นะคะ อีกสวยมาก นะคะแอบเห็นวิวข้างนอกนิดนึงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในตัวบ้านนะคะ จะมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าไฟเราก็ไม่ต้องใช้เยอะเนาะ เราก็แค่เปิดหน้าต่างนะคะ ปล่อยให้ลมเข้าซึ่งลมดีมากนะคะ ตอนนี้เราก็คือไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมเลยนะคะ ลมดีมาก ส่วนพื้นที่ตรงกลางบ้านตรงนี้นะคะ เราสามารถดัดแปลงอีก เช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ถ้าเราอยากให้เป็นโซนที่แบบว่าเป็นโต๊ะโซนที่เรียกอะไร shelf book นะคะ หรือว่าเป็นที่เก็บหนังสือ เป็นตู้ต่างๆ ตู้โชว์งาน showcase ต่างๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็เรายังมีกำแพงตรงนี้ที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ นี่เราเห็นว่ามีโต๊ะหน้ามาแล้วก็มีพวกโคมไฟสามารถตกแต่งสไตล์มินิมอลได้เลยค่ะนะคะ แล้วเราก็มาดูที่ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเรามี 3 ห้องเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเก็บห้องนอนที่ 3 ห้องนอนใหญ่สุดไว้สุดท้ายนะคะ ห้องนอนแรกเลยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงมุมเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีห้องนอนเยอะ แล้วก็สามารถดัดแปลงห้องนี้เป็นห้องอื่นด้วยก็ได้นะคะ เห็นเตียง เห็นตู้ เห็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ เรา ให้ฟรีนะคะ มาพร้อมบ้านเลยนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้าง จะเห็นว่าเราจะมีปลั๊ก มีสายอะไรเงี้ยเตรียมพร้อมนะคะ เราสามารถติดทีวีได้เลยนะคะ ไปดูห้องต่อไปกันค่ะ ห้องที่2นะคะ ไซส์ก็คือจะ เขาเรียกว่าไซส์คล้ายๆกันเนาะห้องนู้นแอบใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นมุมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเคยค่ะ มีเตียง มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีปลั๊กต่างๆ พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ห้องนอนที่ 2 ผ่านไปแล้วกลับมาดู ห้องนอนที่ 3 ของเราซึ่งเป็นห้องนอนเราเรียกว่าห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นมุมเหมือนเคยนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมสเปซค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าตู้ไม่พอนะคะเราสามารถเพิ่มตู้ได้เนาะและถ้าอยากมีวิวอันนี้ก็คือแล้วแต่คนจะสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่จะเหมือนห้องน้ำข้างนอกเลย ขนาดเท่ากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมบ้านตัวอย่างของเรานะคะ หรือมีคำถามสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หมู่บ้านเฮงเฮงวิลล์หรือจะโทรเข้ามาที่ 094-919-3544 ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ add เราได้ทาง Line แอดนะคะ @henghengville ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ